สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับครูนกในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้ครูนกจะพามาเรียนรู้เรื่องสระอี ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เรามาทำความรู้จักมาตรฐานตัวชี้วัดกันก่อนนะคะท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท 3.1 ป 1/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำที่ผสมสระอีได้ถูกต้อง 2. เขียนสะกดคำที่ผสมสระอีได้ถูกต้อง 3. บอกความหมายของคำสระอีได้ อี อ่านว่าสระอี สระอีเป็นสระเสียงยาวเขียนไว้บนพยัญชนะ กิจกรรมที่ครูจะพานักเรียนไปทำคือกิจกรรมพัฒนาความรู้ เป็นการฝึกอ่านคำสระอีที่มีตัวสะกดนะคะ ฉีก อ่านว่าฉออีกอฉีก ซีก อ่านว่าซออีกอซีก ปีก อ่านว่าปออีกอปีก อีก อ่านว่าออีกออีก กีด อ่านว่ากออีดอกีด ดีด อ่านว่าดออีดอดีด ขีด อ่านว่า ขอ อี ดอ ขีด ฉีด อ่านว่า ฉอ อี ดอ ฉีด ซีด อ่านว่า ซอ อี ดอ ซีด มีด อ่านว่า มอ อี ดอ มีด รีด อ่านว่า รอ อี ดอ รีด จีน อ่านว่า จอ อี นอ จีน ตีน อ่านว่า ตอ อี นอ ตีน ทีน อ่านว่า ทอ อี นอ ทีน ปีน อ่านว่า ปอ อี นอ ปีน ฟีน อ่านว่า ฟอ อี นอ ฟีน กีบ อ่านว่า กอ อี บอ กีบ จีบ อ่านว่า จอ อี บอ จีบ ตีบ อ่านว่า ตอ อี บอ ตีบ บีบ อ่านว่า บอ อี บอ บีบ คีบ อ่านว่า คอ อี บอ คีบ รีบ อ่านว่า รอ อี บอ รีบ ถีบ อ่านว่า ถอ อี บอ ถีบ หีบ อ่านว่า หอ อี บอ หีบ คีม อ่านว่า คอ อี มอ คีม ทีม อ่านว่า ทอ อี มอ ทีม บีม อ่านว่า บอ อี มอ บีม ฟิล์ม อ่านว่า ฟอ อี มอ ฟิล์ม พีม อ่านว่า พอ อี มอ พีม รีม อ่านว่า รอ อี มอ รีม กรีน อ่านว่า กอ รอ อี นอ กรีน ปลีก อ่านว่า ปอ ลอ อี กอ ปลีก คลีน อ่านว่า คอ ลอ อี นอ คลีน กรีบ อ่านว่า กอ ลอ อี บอ กรีบ ครีบ อ่านว่า คอ รอ อี บอ ครีบ ครีม อ่านว่า คอ รอ อี มอ ครีม ดรีม อ่านว่า ดอ รอ อี มอ ดรีม ต่อมาเรามารู้จักความหมายของคำกันนะคะ คำว่าฉีก ฉีกคือการขาดแยกออกจากกัน หรือทำให้ขาดแยกออกจากกันโดยการดึงนะคะ ปีก ปีกเป็นอวัยวะที่นกหรือแมลงใช้บิน มีด มีดคือเครื่องใช้มีคมสำหรับหั่น ฟัน ตัด ผ่าเหลา มักทำด้วยโลหะ มีด้ามเป็นไม้ รีด รีดคือการใช้อุปกรณ์ที่มีน้ำหนักและความร้อนกดทับเพื่อให้เรียบนะคะ ดีด ดีดเป็นการใช้นิ้วเขี่ย สลัด หรือสะบัดให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเคลื่อนที่ไป ขีด ขีดเป็นการทำให้เป็นเส้นหรือรอยยาวใช้ของแหลมคมหรือของคมอย่างปลายดินสอหรือมีด กรีด กรีดคือการขีดหรือขูดให้เป็นรอยหรือให้ขาดออก ปีน ปีนคือการไต่โดยใช้มือและเท้าเกาะขึ้นไป ตีน ตีนเป็นอวัยวะส่วนล่างสุดสำหรับยืนหรือเดินของคนและสัตว์ กีบ กีบคือเล็บเท้าแข็งของสัตว์กินหญ้าบางชนิด เช่น วัว ควาย กวาง ถีบ ถีบคือการใช้ฝ่าเท้ากระแทกหรือดันออกไปโดยแรง บีบ บีบคือการใช้มือกดด้านทั้งสองข้าง สิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าหากัน หีบ หีบคือภาชนะสำหรับใส่สิ่งของรูปทรงเหลี่ยมมีฝา ครีบ ครีบคืออวัยวะช่วยในการทรงตัวและเคลื่อนไหวของปลาเป็นแผ่นนะคะ คีม คีมเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งมีสองขาคล้ายกรรไกรทำด้วยเหล็กสำหรับคีบของ ครีม ครีมคือส่วนประกอบอย่างหนึ่งในการทำขนมหวาน มักทำจากไข่ น้ำตาล ค่ะสำหรับวันนี้KruNokก็ต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่นักเรียนมีความตั้งใจในการฝึกอ่านคำสระอีที่มีตัวสะกด คุณครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุขและได้รับความรู้ในการเรียนในครั้งนี้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้KruNokก็ขอสวัสดีค่ะ